บิ๊กเต่าไม่ได้ครับบิ๊กเต่านะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วบิ๊กเต่าไม่ได้ขึ้นนะครับบิ๊กเต่าไม่ได้ขึ้นนะครับผมว่าถ้าทำงานขยันอย่างนี้นะปีหน้าก็น่าจะได้ขึ้นนะครับ แต่ที่บิ๊กเต่าออกมาร้องเรียนเนี่ย ผมเองก็บอกกับพี่ๆน้องๆที่ยังมีอำนาจอยู่บอกว่าถ้ากฎหมายมันกำหนดว่าถ้าเป็นรองผู้บัญชาการสองปีก็อย่าไปตัดเขาส่วนจะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่คณะกรรมการอยู่ที่คณะกรรมการครับนะฮะใครเป็นรองผู้บังคับการสี่ปีก็อย่าบอกสี่ปีตัดไม่เอาอย่างนี้ไม่ได้มันผิดกฎหมายครับต้องพิจารณาส่วนจะไม่ได้เป็นเรื่องของคณะกรรมการเป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชา เมื่อวานมีการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจระดับสูงนะครับคือระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการผู้บังคับการนะครับ ก็ลุ้นกันนะฮะเริ่มประชุมตั้งแต่สามโมงเย็นนะครับตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกว่าจะเลิกประชุมนะครับ ประมาณห้าทุ่ม ประชุมกันยาวเลยครับโอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดชั่วโมงกว่าๆเกือบแปดชั่วโมงนะครับก็ ผมขอแสดงความยินดีกับคนที่สมหวังนะครับ แล้วก็ขอให้กำลังใจกับคนที่ผิดหวังนะครับที่ยังไม่ได้รับการเลื่อนชั้นยศ อย่าไปเสียใจครับ มันอยู่ที่ บุญวาสนาผมใช้คำว่าบุญวาสนานะครับ บุญวาสนา นะครับแต่ผมมองแล้วการแต่งตั้งครั้งนี้ก็ถือว่าดีนะครับ บิ๊กเต่าไม่ได้ครับบิ๊กเต่านะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว มือปราบ มือปราบเสือเหลืองไม่ได้ครับ ก็เมื่อวานนี้ถกเถียงกันนะครับผมก็ถือว่า คณะกรรมการกตลเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีนะ ผมเป็นคนนอกผมไม่ได้ร่วมเป็นคณะกรรมการกตลด้วยนะครับ ผมถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับการแต่งตั้งเที่ยวนี้นะครับไม่มีอะไรที่มันผิดประเพณีเท่าไหร่คนที่ได้ ก็ถือว่ามีฝีมือนะครับคนที่มีผลงานเนี่ย ผม ยกตัวอย่างคนที่มีผลงานนะครับ อย่างพลตำรวจตรีนพสิน นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล อาวุโส ครองตำแหน่งมาสามปีเป็นรองผู้บัญชาการสามปีนะครับแต่เดิมไม่มีชื่อครับ แต่กตลก็ ให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมบอร์ดเนี่ยไปพิจารณาปรับปรุงใหม่นะครับว่า ให้คัดเลือกคนที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เสนอเข้ามาใหม่นะครับ ก็ได้มาสองคน นะฮะได้มาสองคนคือพลตำรวจตรีนพสินคนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นมือปราบเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมนะฮะ มือปราบรุ่นใหม่ครับมือปราบรุ่นใหม่นะครับมือปราบนพสินนี่เป็นมือปราบรุ่นใหม่นะครับเทคโนโลยีอะไรต่ออะไรเขาจะเก่งตอนนี้อาชญากรรมมันจะเป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วนะครับ อีกคนหนึ่งเนี่ย คนคิดไม่ถึงเลย นะครับ คือ บุ้งเนี่ยนะครับผมก็จำชื่อจริงไอ้บุ้งไม่ได้นะครับผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนคนใหม่นี่นะครับ เหตุการณ์ปะทะกัน ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ศึกกับเขมรห้าวันเนี่ยนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ห้าวัน นะครับห้าวันปะทะกันห้าวัน คนก็ไปชื่นชมท่านแม่ทัพภาคที่สอง นะครับว่าเป็นวีรบุรุษ สงคราม แต่ท่านทราบไหมครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสองร้อยกว่านายร่วมรบกับทหารและทหารพรานอยู่ด้วย รองผู้บัญชาการที่ลงไปอยู่ในพื้นที่ไปร่วมรบกับลูกน้องด้วยเนี่ยคือไอ้บุ้งเนี่ยครับรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนถ้าเปรียบเทียบทางทหารก็ถือว่าระดับรองแม่ทัพนะครับ แล้วก็มี พี่เลี้ยง คือ พลตำรวจเอกไกรบุญสวดส่งไกรบุญนี่เขาเป็นตำรวจตระเวนชายแดนชำนาญพื้นที่ตรงนั้นเคยปะทะกับเขมรมาตั้งแต่สมัยเป็นนายร้อยแล้วครับ สองคนนี้เข้าไปไม่เคยออกข่าวครับ ไม่เคยออกข่าวเงียบๆนะครับไม่เคยออกสื่อมวลชน ไปดูแลลูกน้องอยู่กับลูกน้องไปสั่งการนะครับ ไปร่วมปะทะกันกับลูกน้อง แต่คุณงามความดีที่บุ้งทำเนี่ย เออมันได้ผล นะครับปรากฏว่าเมื่อวานที่ประชุมพิจารณาผลงานของ บุ้งเนี่ย ได้เลื่อนขึ้นเป็น ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนผมก็ถือว่าเหมาะนะครับเหมาะนะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วย ถ้าเส้นสายมันไม่มีแล้วครับที่จริงบุ้งนี่เป็นเด็กที่ฝีมือดีมากสมัยท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเขายังดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่ ถือว่าเป็นมือขวาของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเลยนะครับ ฝึกปรือฝีมือมานะครับได้มาเป็นผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสามนะครับ แล้วก็ถูกย้ายไปนะครับแทนที่จะขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองก็ย้ายไปโน่นไปนี่ แล้วไปตกที่ เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ถ้าภาษาตำรวจเขาบอกแย่เลยนะครับเคยอยู่ตรวจคนเข้าเมืองแล้วไปอยู่ตำรวจตชดเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าด้วยความที่เป็นคนขยันทำงงทำงานนะครับปิดทองหลังพระ เออคุณงามความดีมันก็ ปรากฏนะครับ ทุกคนรู้จักนะฮะโอ้ ก็ดีใจด้วยพี่เรวัชดีใจด้วยนะครับบุ้งนี่เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นสี่สิบแปดรุ่นสี่สิบแปดนี่รุ่นพี่ลูกชายผมสามรุ่นเองนะครับแต่เขาเป็นผู้บัญชาการแล้วนะครับอีกคนหนึ่งไอเอ็มนะครับเอ็มนี่ เขา พลตำรวจตรีภูมินทร์พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับผมเรียกเจ้าเอ็มเจ้าเอ็มนะครับไอ้เอ็มเนี่ยทำงาน ทำงานลับนะครับงานไม่ได้ออกสื่อ นะครับงานไม่ได้ออกสื่อแต่ทุกงานที่เอ็มทำเนี่ยจะเครียด นะครับจะเครียดเครียดมากนะครับและอึดอัดใจมากแต่จำเป็นต้องทำให้กฎหมายเป็นกฎหมายนะครับ เอ็มนี่ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดนะครับเพราะว่า เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ห้าสิบสอง รุ่นอ่อนสุดเลยครับ <laughs> รุ่นน้องลูกชายผมรุ่นหนึ่งนะครับ เอ็มได้เป็นผู้บัญชาการประจำ นะครับได้เป็นผู้บัญชาการประจำนะครับอนาคตเอ็มนี่มีสิทธิ์ได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ มันก็จะเหลือ แค่สามคนในวันข้างหน้านะครับที่จะ คือท่านสำราญพลตำรวจ โทสำราญนวลมานักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบนี่ท่านสำราญจะเกษียณปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็ รองมาก็ท่านพลตำรวจ โทจิรภพภูริเดชนะครับ ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง นะครับ ท่านจิรภพภูริเดชนี่เป็นผู้บัญชาการนานเลยสี่ปีห้าปีเลยนะครับถึงคิวขึ้นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่เราเรียกว่าบิ๊กก้องนะครับนี่ทำงานดี นิ่งนะครับแล้วก็ผลงานดีนะครับผลงานดี ถ้ากล้องทำคดีนี่ไม่ต้องไปขอนะครับ ไปตามนั้นนะครับ นี่เกษียณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าเกษียณพร้อมเอ็มนะฮะ ภูมินทร์พุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยเกษียณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าแต่เอ็มเพิ่งเป็นผู้บัญชาการ มันจะต้องเป็นผู้บัญชาการไปอีกสามปีนะครับเดี๋ยวนะเอ็มนี่หกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งต้องขึ้นผู้ช่วยผบตรแล้วเจ็ดสองโน่นต้องปีเจ็ดสามนู่นฮะปีเจ็ดสามหรือปีเจ็ดสี่เอ็มถึงจะได้เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็มีโอกาสแต่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่ได้แน่นะครับก็ดีใจกับน้องๆด้วยนะครับใครได้ดีเราก็ยินดีด้วยนะครับทุกคนนะครับ อีกคนหนึ่งที่มัน ทำงานเก่งแต่ไม่ได้ดีกับเขาเนี่ยนะครับไอ้ธินกรพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนะฮะ ไอโอนี่เก่งมากนะครับไอโอนี่ ข้อมูลรวบรวมข้อมูลสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ใครเป็นผู้ก่อก่อ ความไม่สงบไอโอรู้หมดใครค้ายาเสพติดไอโอรู้หมดนะครับแต่ไม่ได้นะครับอันนี้อาวุโสสามปีเหมือนกันนะครับหลายๆคนครับสองปีนะเต่าก็ผลงานดีแต่อาวุโสสองปี นะครับอาวุโสสองปี นะครับ มันก็ไม่เสียใจแล้วครับมันไม่ได้จะทำยังไงล่ะ <laughs> ตำแหน่งมันมีน้อยครับอย่าไปเสียใจครับอ๋อลูกชายผมไม่ติดกับเขาเลยครับไม่ได้ไม่ได้ลุ้นเลยครับ ต้องบอกตรงๆว่าไม่มีเส้นนะครับไม่มีเส้นแล้วก็อาวุโส แค่หกปีลูกชายผมนะครับหกปี ก็อดทนรอไปครับอีกสามปีนะครับเป็นรองผู้บังคับการ สามปีก็ได้ขึ้นผู้บังคับการแล้วครับไม่เป็นไรนะฮะบิ๊กเต่าไม่ได้ขึ้นนะครับบิ๊กเต่าไม่ได้ขึ้นนะครับผมว่าถ้าทำงานขยันอย่างนี้นะฮะปีหน้าก็น่าจะได้ขึ้นนะครับ แต่ที่บิ๊กเต่าออกมาร้องเรียนเนี่ย ผมเองก็บอกกับพี่ๆน้องๆที่ยังมีอำนาจอยู่บอกว่าถ้ากฎหมายมันกำหนดว่าถ้าเป็นรองผู้บัญชาการสองปีก็อย่าไปตัดเขาส่วนจะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่คณะกรรมการอยู่ที่คณะกรรมการครับนะฮะใครเป็นรองผู้บังคับการสี่ปีก็อย่าบอกสี่ปีตัดไม่เอาอย่างนี้ไม่ได้มันผิดกฎหมายครับ นะฮะต้อง พิจารณาส่วนจะไม่ได้เป็นเรื่องของคณะกรรมการเป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชา นะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับดำเนินการแต่งตั้งรองผู้บังคับการกับผู้กำกับไปถึงสารวัตรเลย ให้ทำให้เร็วเลยนะท่านต่ายนะ ท่านต่ายทำให้เร็วเลยครับในขณะที่ยังไม่มีรัฐบาลเนี่ยนะอย่าไป นั่นท่านต้องตั้งสติท่านต่ายต้องตั้งสติตั้งสติตั้งไอ้พวกนี้ไปซะให้หมดไม่นั้นมันรอลุ้นกันว่ามันจะโดนย้ายหรือเปล่าหรือมันจะขึ้นหรือเปล่าอะไร จะได้มาทำงานให้ชาวบ้านไง จะได้มาปราบยาเสพติดจะได้มาปราบยาเสพติดจะได้มาปราบเงินกู้นอกระบบจะได้มาปราบมือปืนรับจ้างอาวุธปืนเถื่อนอะไรพวกนี้นะครับการเมืองก็อยู่ส่วนการเมืองข้าราชการประจำจำเป็นต้องเดินหน้าพวกเราต้องรับเงินเดือนทุกเดือนเนี่ย นะครับต้องตั้งธงท่านต่ายครับณเวลาเนี้ย ต้องตั้งเลยครับต้องตั้งเลยนะฮะตั้งเลยผมเห็นด้วยครับตั้งเลยนะครับวันภายในเดือนตุลาเนี่ยเอาให้มันเสร็จเลยไม่ต้องไปถึงเดือนพฤศจิกายนแล้วครับ ยิ่งไม่มีรัฐบาลเนี่ย ท่านต่ายตั้งได้เต็มที่เลย นะฮะตั้งได้เต็มที่เลย เป็นผลงานเลยครับเป็นผลงานเลยนะครับ ผมก็ <laughs> ผมก็ คิดถึงหัวอกข้าราชการนะ เหมือนกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอธิบดีหลายๆหลายๆที่นี่นะครับ นอนไม่หลับกันแล้วครับผู้ว่าราชการจังหวัด สมัยพรรคภูมิใจไทยท่านอนุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งขึ้นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดใหญ่ๆจังหวัดดีๆกันเป็นอธิบดีกันอะไรกันนะครับ แต่ปรากฏว่าอำนาจมันเปลี่ยนพอท่านภูมิธรรมมาเป็นมทหนึ่งท่านก็ย้ายล้างบางเลย แต่ว่า คำสั่งเนี่ยจะมีผลวันที่หนึ่งตุลา ยังเหลือเวลาอีกสามสิบวัน นะครับ ยังเหลืออีกสามสิบวันถ้าเกิดอำนาจเปลี่ยนอีกนะครับ อำนาจเปลี่ยนอีก ท่านใหม่มาดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วย้ายอีกหรือจะย้ายกลับมาที่เดิมอีกผมว่าพวกผู้ว่าเนี่ย ไอ้จะเก็บของก็บอกชะลอก่อนนะครับเอาขึ้นมาแขวนก่อนนะครับเสื้อผ้าของเขิงอะไรที่เตรียมจะเดินทางไปบางคนไปดูที่ใหม่แล้วนะครับ บางคนไปดูที่ใหม่แล้วนะครับไปดูที่ใหม่แล้วนะฮะไปดูที่ใหม่แล้วว่าเอ๊ะ จังหวัดใหม่ที่จะไปอยู่นี่มันอะไรนะครับไม่แน่อาจจะไม่ต้องย้ายก็ได้ครับ <laughs> อาจจะไม่ต้องย้ายก็ได้ครับ มันยังมีเวลาอีกสามสิบวันนะฮะ ผมประชุมครับเดี๋ยวก็ประชุมอีกพรุ่งนี้ก็ทั้งวันอีกวันมะรืนอีกนะครับวาระเยอะเลยนะฮะ โอ้ยผมจริงๆนะ ไอ้ผมไม่รู้ว่าใครไปเป็นผู้บัญชาการสธคนใหม่นะครับท่านไตรรงค์ผิวพันธ์ขึ้นไปเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซะแล้ว นะครับปราบให้หมดทันทีเถอะเว็บพนันเนี่ยเปิดกันเกลื่อนไปหมดตำรวจสธเขามีตั้งเยอะเนี่ยจับให้หมดแต่มันหลอก มันหลอกชาวบงชาวบ้านเขานะครับ ไอ้เว็บพนันเนี่ย เอ๊ะทำไมมันปราบไม่ได้สักที นะครับก็เรียกร้องท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านต่ายด้วยนะครับ ผมว่ามันประทานโทษจับง่ายๆนะ มันจับง่ายๆนะครับเพราะมันประกาศเว็บออกสื่อ ออนไลน์เนี่ยมันจับง่ายๆนะ ไปจับบ่อนการพนันมันแอบลักลอบเล่นกันนี่ยังยากกว่าเยอะนะครับจับเว็บพนันนี่มันง่ายๆเลยครับ ท่านจับทีเถอะครับมานี่นะฮะ มันหลอกลวงชาวบ้านเขา กำหนดไปเลยว่าทุกคนเนี่ยถ้าตำแหน่งร้อยตำรวจตรีมาเนี่ยต้องนำทีมไปให้มีผลงานจับเดือนละหนึ่งลายสองลายสามลายเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมันก็แย่งกันจับอ่ะตำรวจมีตั้งเยอะแยะนะ นะครับมันจะได้จับไปซะให้หมดหมดไปนะครับไอ้เงินกู้อีกนะครับโอ้โหโหดร้ายมากไม่รู้มันผมไม่มีอำนาจบริหารแล้วนะครับ ผมไม่มีอำนาจบริหารแล้วนะครับผู้บัญชาการยาเสพติดคนใหม่เนี่ยท่านพลตำรวจโทอาชยนไกรทองเนี่ยนะครับมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดคนใหม่นะครับนี่ถือว่าเป็นผู้บัญชาการอาวุโสแล้วนะครับเป็นเด็กหนุ่มอนาคตไกลเป็นผู้บัญชาการมาสองปีปีที่สามแล้วนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปพูดไปคุยไปแนะนำน้องเขานะครับอันนี้เคยเป็นนายเวรของท่านวิเชียรพจน์โพสีนะครับซึ่ง สมัยที่จะคัดคนมาเป็นนายเวรผมก็มีส่วนสนับสนุนท่านอาชยนไกรทองนี่นะครับเลือกไปเป็นนายเวรของท่านวิเชียรพจน์โพสีตอนนี้เขาเจริญก้าวหน้ามาเป็นผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วนะครับ เป็นเด็กขยันครับ แต่ เดี๋ยวก็เข้าไปชี้นำไปชี้แนะกันอะไรกันนะฮะ วันนี้ที่อยากจะมาเรียนพี่น้องประชาชนก็คือ ทัวร์ลงตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ว่าไปเปิดด่าน ว่าไปเปิดด่าน ที่ตรวจคนเข้าเมืองสระแก้วนะครับว่าไปเปิดด่าน มันก็มีแชร์ในโลกออนไลน์กันว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองไปเปิดด่าน เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมก็สงสัย ในเมื่อทหารเขาประกาศปิดด่านนะครับประกาศใช้กฎอัยการศึกทั้งเขตกองทัพภาคที่หนึ่งและกองทัพภาคที่สองประกาศปิดด่าน แล้วทำไมตม.สระแก้วถึงเปิดด่านได้ ผมก็ได้สอบถามท่านผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองสามนะครับที่คุม ด่านต่างๆในเขตพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันตกนี่นะครับ แล้วก็สอบถามท่านผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองว่า มันเป็นอย่างไร ก็ได้รับคำชี้แจงมาอย่างนะครับ ไม่ใช่เป็นการเปิดด่านครับแต่ว่า เขาเรียกว่า อนุโลม อนุโลมให้ชาวกัมพูชาที่ตกค้างอยู่ในประเทศไทยที่ไปอหน้าด่านเนี่ยที่จะเดินทางกลับประเทศเนี่ยนะครับในช่องเล็กเปิดช่องเล็กตรงคลองลึกนะครับไม่ใช่เปิดด่านใหญ่ให้ค้าขายหรือให้พวกบ่อนการพนันไปเล่นการพนันได้ไม่ใช่นะครับยังไม่มีการเปิดด่านแต่ว่าเขาอนุโลม เพื่อหลัก สิทธิมนุษยชน ว่าชาวไทยที่ตกค้างอยู่ในเขมร อยากจะเดินกลับมาประเทศไทยเดินทางกลับมาประเทศไทยต้องคนไทยที่มีบัตรประจำตัวประชาชนคนไทยนะครับถึงจะเดินกลับมาได้ ชาวกัมพูชาเข้าไม่ได้หรือชาวกัมพูชาที่ มีสัญชาติกัมพูชามีบัตรประชาชนกัมพูชาจะเดินทางกลับกลับไปได้แต่เข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้แล้วการที่จะเปิดช่องทางตามหลักสิทธิมนุษยชนนี้ ตำรวจไม่สามารถกระทำได้ครับตำรวจไม่สามารถกระทำได้ ถ้าไม่ได้รับคำสั่งจากหน่วยงานความมั่นคงแต่ทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมท่านบอกแล้วว่าท่านไม่ได้สั่งก็คือท่านไม่ได้สั่งจริงๆนะครับอันนั้นสก สกทบใหญ่นะครับ ท่านไม่รู้แล้วครับแต่เป็นเรื่องของหน่วยงานในพื้นที่คือผู้บัญชาการกองกำลังบูรพานะครับกองกำลังผู้บัญชาการกองกำลังนะครับจะพิจารณาว่า ยกตัวอย่างเช่น มีทหาร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของ กัมพูชามารักษาตัวในประเทศไทยแล้วจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เขาจะเดินทางกลับไปที่ประเทศเขาอันนั้นก็เปิดด่านอันนั้นเป็นช่วงที่เราปิดด่านใหม่ๆกันเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นการเปิดด่านแบบปกตินะครับตอนนี้ปิดไปแล้วครับเมื่อวานเป็นวันสุดท้ายนะครับวันที่สามสิบเอ็ดเป็นวันสุดท้ายครับ แล้วก็ หลังจากนี้ก็ต้องไปรอว่าทางประเทศไทยเนี่ย จะมีรัฐบาลใหม่หรือเปล่า นะฮะ